สักพัก แม่ชีหลับตาพักใหญ่ แล้วบอกว่า ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ งั้นเอ็งลองไปดูข้างล่างสิ หลวงปู่บอก แม่ชีหลับตาสักพักหนึ่ง แล้วบอกว่า ข้างล่างก็ไม่มีเจ้าค่ะ เอ๊ะ มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะวะ ข้างบนก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี มันต้องมีสักที่สิวะ พวกเอ็งลองดูใหม่ ลองดูให้ลึกเข้าไปกว่านี้ จี้ให้ลึกเข้าไปกว่านี้อีก แม่ชีหลับตาสักพักใหญ่ แล้วกล่าวว่า เจอแล้วเจ้าค่ะ เรื่องธรรมนำมาเล่า สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า คุณผู้ฟังรู้จักศีลข้อหนึ่งไหมครับ ศีลข้อหนึ่งคือการไม่ฆ่าสัตว์ ซึ่งอยู่ในศีล5นี่เอง ใครบอกว่าการที่จะต้องฆ่าสัตว์เพราะมันเป็นอาชีพแล้วไม่บาป ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่า ขอนำเรื่องราวของหลวงจบกระบวนยุทธ ท่านเป็นพ่อตาของจอมพลถนอมกิติขจร โดยท่านเดินทางไปวัดปากน้ำ เพื่อทดสอบญาณทัศนะของหลวงปู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญไปรับฟังได้ใน EP ที่ 24 ตอน หลวงพ่อสด ปราบพยศ หลวงจบกระบวนยุทธ ก่อนเข้าไปชมคลิปขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ หลวงจบกระบวนยุทธ เดิมชื่อแช่ม ท่านเป็นพ่อตาของจอมพลถนอม กิติขจร อดีตนายกไทยในสมัยนั้น มีอยู่วันหนึ่ง หลวงจบได้เดินทางไปหาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เพื่อลองภูมิหลวงพ่อสด เพราะได้ยินกิตติศักดิ์มาว่า สมภารวัดปากน้ำมีญาณทัศนะแม่นยำ จึงคิดอยากจะลองทดสอบดูว่าเก่งจริงหรือไม่ นมัสการพระคุณเจ้า มาธุระอะไรหรือ กระผมได้ข่าวมาว่า หลวงพ่อมีวิชาดี เล่ากันปากต่อปาก กระผมก็อยากจะมาขอความกรุณาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะว่า ขณะนี้บิดาของกระผม ตอนนี้ท่านอยู่ไหน หลังจากที่บิดาของผมเสียชีวิตมานานถึง 20 ปี ท่านไม่เคยมาเข้าฝันผมให้เห็นเลยสักครั้ง ท่านจะไปเหนือไปใต้ ตัวกระผมเองก็ไม่อาจล่วงรู้ได้เลยครับ สมภารวัดปากน้ำจะเก่งตามคำล่ำลือตามคำบอกหรือไม่เนาะหลวงจบคิดในใจ ด้วยความที่หลวงจบ ไม่มีความเชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด จึงอยากลองพิสูจน์ แท้จริงแล้ว บิดาของหลวงจบเป็นแขก มีอาชีพค้าเนื้อ ปิดชีวิตวัวควายเป็นอาชีพ และได้ส่งเสียลูกชายเข้าเรียนถึงโรงเรียนนายร้อย จนกระทั่งหลวงจบได้ยศร้อยโท ไม่นานนัก บิดาของท่านก็เสียชีวิต ขณะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เรียกแม่ชีในโรงงานทำวิชา เพื่อตรวจสอบว่า บิดาของหลวงจบ อยู่ภพภูมิไหน เมื่อเหล่าแม่ชีในโรงงานทำวิชามาแล้ว หลวงพ่อกล่าวว่า เอ้า ลองดูให้เขาทีนะ ลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ ข้างบนหมายถึงสวรรค์นั่นเอง สักพัก แม่ชีหลับตาพักใหญ่ แล้วบอกว่า ไม่เห็นเลยเจ้าค่ะ งั้นเองลองไปดูข้างล่างสิ หลวงปู่บอก แม่ชีหลับตาสักพักหนึ่ง แล้วบอกว่า ข้างล่างก็ไม่มีเจ้าค่ะ เอ๊ะ มันจะไม่มีได้ยังไงล่ะวะ ข้างบนก็ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี มันต้องมีสักที่สิวะ พวกเอ็งลองดูใหม่ ลองดูให้ลึกเข้าไปกว่านี้ จี้ให้ลึกเข้าไปกว่านี้อีก แม่ชีหลับตาสักพักใหญ่ แล้วกล่าวว่า เจอแล้วเจ้าค่ะ ไปอยู่ลึกไหม หลวงปู่ถาม ลึกมากเจ้าค่ะ เอ็งลองถามสิว่า เขาไปทำอะไรมาถึงอยู่ลึกขนาดนั้น เขาบอกว่าเชือดวัวเชือดควายประจำวันละ 3-4 ตัว และเอ็งลองถามเขาสิว่าเขาชื่ออะไร หลวงปู่ถามแม่ชี ถามเจ้าค่ะ เขาบอกว่าเขาชื่อโต๊ะลู แม่ชีตอบ เพียงแค่ได้ยินชื่อของผู้เป็นบิดาเท่านั้น หลวงจบกระบวนยุทธถึงกับเข่าทรุด และได้ร้องไห้คลานเข้าไปกราบที่แทบเท้าหลวงพ่อทันที หลวงพ่อครับ หลวงพ่อ ได้โปรดเมตตาช่วยพ่อผมด้วยนะครับ เมื่อหลวงจบรู้ว่าบิดาของตน ได้ตกระกำลำบากแล้ว อีกทั้งเกิดความศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ หลังจากนั้นมาหลวงจบก็หันมานับถือศาสนาพุทธเป็นต้นมา ว่ากันว่าหลวงจบ มีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ชื่ออามัดมีอาชีพเชือดวัวเชือดควายเหมือนกัน หลวงจบจึงเรียกอามัดคุยว่า อามัด เอ็งเห็นแก่ข้าเถอะ อาชีพที่เอ็งทำอยู่มันบาปมากเชียวนะ ข้าอยากจะให้เอ็งเลิกอาชีพนี้เสีย อามัดนิ่งสักพัก เกิดความลังเล เมื่อหลวงจบเห็นเช่นนั้น พร้อมยื่นคำขาดว่า ถ้ากูบอกมึงไม่เชื่อ มึงกับกูก็เลิกกัน ไม่ต้องมาเรียกพี่เรียกน้องกันอีก เมื่ออามัดเห็นทีท่าขึงขังของผู้เป็นพี่ จึงเลิกอาชีพเชือดวัวเชือดควายทันที เพราะกลัวว่าหากไม่เลิก อาจจะต้องตกนรกเหมือนบิดาของตน เรื่องราวของบิดาหลวงจบกระบวนยุทธ ทำกรรมจนต้องตกนรก ไม่ได้มีการบอกนะครับว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อ แต่โดยปกติแล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านจะช่วยให้สัตว์นรก โดยการให้เขารับศีลห้า เมื่อเขารับศีลห้าแล้ว จิตของสัตว์นรกจะผ่องใส แล้วให้เขานึกถึงบุญที่เคยทำไว้ พอนึกถึงบุญได้ สัตว์นรกเหล่านั้นก็จะหลุดจากการจองจำทันที หากเคยทำบุญใหญ่ ก็จะเกิดเป็นเทวดาทันที แต่เมื่อหมดบุญจากการเป็นเทวดาแล้ว โดยส่วนมาก ก็อาจจะกลับไปตกนรกอีกเช่นกัน ร่างกายสังขารและภพชาติ ไม่เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอน มีแต่โทษอย่างนั้น เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ไม่มีวันที่จะเป็นสุข เกิดในภพนี้ ทุกข์ในกายนี้ ตายแล้วยังมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เป็นสัตว์เดรัจฉานอีก เป็นเปรตอสุรกาย อยู่ตามความโลภความหลงของตัวเอง ไม่มีวันที่จะสิ้นสุดอยู่อย่างนี้ เราจะหลงอยู่อย่างนี้หรือ วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารอยู่อย่างนี้หรือ หาทางพ้นทุกข์ไม่ดีกว่าหรือ พระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำไมเราไม่เอา เรายังต้องการอย่างนี้เหรอ คำสอน หลวงพ่อใหม่อินทศิริ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูแล้วชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และได้บุญง่ายๆ โดยการแชร์เป็นธรรมทานนะครับ สวัสดีครับ